เรียนท่านศาสตราจารย์กิตติคุณดร.ชนิตารักพลเมืองครับท่านดร.อุศนีธโนสวรรค์ครับท่าน รองเลขาธิการสภานะครับท่านศาสตราจารย์ดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์นะครับท่านวิทยากรผู้ มีความสามารถเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ ท่านผู้บริหารสถาบัน อุดมศึกษาที่เข้าร่วม ประชุมสัมมนาในครั้งนี้นะครับท่านผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวะทั้งภาครัฐและเอกชนและก็ท่านวิทยากรที่เคารพทุกท่านครับผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยนะครับพูดถึงแนวทางที่ เราจะพัฒนาอาชีวศึกษานะครับเพื่อที่จะให้เป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศ ในปัจจุบันและก็ในอนาคตข้างหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะสู่ ยุคดิจิทัล 4.0 นะครับอย่างเต็มรูปแบบ ดังนั้นการที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยเราต้องผลิตและพัฒนากำลังคนเนี่ยให้มีคุณภาพ นะครับเพื่อที่จะไปตอบโจทย์ ประเทศตรงนั้นให้ได้แต่ว่าในปัจจุบันนะครับแล้วก็อดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราเคยได้ยิน เสียงจาก สถานประกอบการนะครับพูดถึงเราว่า เราผลิตเด็ก ทำงานไม่เป็น นะครับเราผลิตเด็กไม่ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สะท้อนนะครับว่าอาชีวะเราต้องมีการปรับตัว เราจะเน้นในเชิงปริมาณอย่างเดียวคงไม่ได้แล้วนะครับซึ่งปริมาณมีความจำเป็นครับเพราะตอนนี้ ในตลาดแรงงานเองต้องการกำลังคนที่จะไปพัฒนาประเทศในสายทางด้านอาชีวะเนี่ยเป็นจำนวนมากแต่ว่าถ้าหากการที่เราผลิตแล้วเพิ่มปริมาณโดยที่ไม่คำนึงถึงคุณภาพเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะสมเหตุสมผลเท่าใดนักกับการที่จะผลิตและพัฒนากำลังคนเพื่อให้ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศนะครับดังนั้นแนวทางของอาชีวศึกษาก็เลยได้ดำเนินการในเรื่องของการ จัดทำในเรื่องของ นโยบายอาชีวะยกกำลังสองเราจะสร้างคุณภาพเพื่อที่จะนำปริมาณ นะครับ แล้วในกรอบในการที่จะสร้างคุณภาพเพื่อนำปริมาณเนี่ยเราทำในเรื่องใดบ้าง ก็อย่างที่นำเรียนจริงๆแล้วในทุกมิติทั้ง4มิติที่ผมจะกล่าวถึงต่อไปนะครับเป็นเรื่องที่เราทำมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องเพิ่มความเข้มข้นในกระบวนการดำเนินการทั้ง4มิติเหล่านั้น ให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อจะเพิ่ม ในเรื่องของคุณภาพให้ได้นะครับ มิติแรกที่ อยากจะนำเรียนก็คือมิติในเรื่องของ การ พัฒนาสถานศึกษาให้มีความพร้อม นะครับสถานศึกษาเราต้องมีความพร้อมในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จะ สนับสนุนให้ผู้เรียนได้มีคุณภาพ นะครับในมิติที่2ก็คือในเรื่องของหลักสูตรและวิธีการจัดการศึกษา หลักสูตรและวิธีการจัดการศึกษาแต่เดิมเราดำเนินการ ด้วยคณะกรรมการของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวะเองแต่ในอนาคตข้างหน้าเราจะต้องดำเนินการพัฒนาหลักสูตรร่วมกับผู้ที่มีส่วนได้เสียโดยเฉพาะ สถานประกอบการนะครับสถานประกอบการจะต้องเข้ามาช่วยเราในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรเพื่อให้ได้หลักสูตรที่ท่านมีความต้องการแล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่ จะพัฒนาประเทศในอนาคตข้างหน้ารวมถึงวิธีการจัดการศึกษานะครับ แต่เดิมเราจัดการศึกษาของเราเองที่สถานศึกษาแต่ในอนาคตข้างหน้าเราต้องเน้นในเรื่องของการจัดการศึกษาร่วมกับสถานประกอบการนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนนักศึกษาของเรามีสมรรถนะตรงกับความต้องการของสถานประกอบการให้ได้นะครับ มิติที่3ที่จะดำเนินการก็คือในเรื่องของครูนี่คือสาระที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ครูเองเนี่ยจะต้องมีศักยภาพนะครับต้องมีสมรรถนะ ไม่ต่างจาก ผู้เรียนอาจจะต้องเหนือจากผู้เรียนไปด้วยซ้ำไปเพราะท่านคือผู้ที่จะไปฝึกฝนผู้ที่จะไปอบรมสั่งสอนให้กับลูกศิษย์ของท่านนะครับเพื่อให้มีสมรรถนะตรงกับความต้องการของสถานประกอบการแต่ว่าถ้าครูเรายังไม่มีสมรรถนะ ที่ดีพอเราก็ไม่สามารถที่จะไป ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับลูกศิษย์ของเราได้เลยนะครับ มิติที่4ก็คือมิติของผู้เรียนเองนะครับผู้เรียนจะต้องมีสมรรถนะ3ประการด้วยกันประการแรกก็คือสมรรถนะในเรื่องของ สาขาอาชีพตามหลักสูตรที่นักเรียนหรือนักศึกษาเข้ามาศึกษา นะครับ สมรรถนะที่2ก็คือสมรรถนะในเรื่องของ digital literacy นะครับ ยุคนี้เป็นยุคที่จะต้องใช้ดิจิทัลเข้ามา จัดการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็สมรรถนะ ที่3ก็คือสมรรถนะในเรื่องของภาษาที่2โดยเฉพาะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนซึ่งถือว่าเป็นภาษาสากลที่จะต้องเอามาใช้ในเรื่องของการประกอบอาชีพโดยเฉพาะยิ่งเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ต้องสั่งมาจากต่างประเทศทั้งสิ้น คู่มือต่างๆที่เข้ามาควบคู่กับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเหล่านั้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับนักเรียนนักศึกษาก็จะต้อง มีสมรรถนะในเรื่องนั้นด้วยแต่การที่ ผู้เรียนของเราจะมีสมรรถนะอย่างนั้นได้ครูผู้สอนต้องมีสมรรถนะ เป็นไปตามนั้นก่อนนะครับท่านถึงจะสามารถถ่ายทอด ได้นะครับแล้วในปัจจุบันครูเรามาจากไหนครับในปัจจุบันครูของอาชีวศึกษา เรามาจาก2ทางด้วยกันนะครับทางหนึ่งก็คือจากการสอบคัดเลือกนะครับจากผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษา นะครับเข้ามาเป็นครูของเรานะครับเส้นทางที่2ที่เข้ามาก็คือผู้เชี่ยวชาญในสายอาชีพต่างๆนะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญในสายอาชีพต่างๆในตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยเราได้จากการที่เราส่งนักเรียนนักศึกษาของเราเข้าไป เรียนในรูปแบบของทวิภาคีในสถานประกอบการ จริงๆแล้วเราอยากได้คนกลุ่มนี้เข้ามาเป็นบุคลากรประจำ ของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาแต่ติดในเรื่องของค่าตอบแทนซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยติดกรอบว่าคนที่จะมาเป็นข้าราชการจะต้อง มีกรอบมาตรฐานวิชาชีพจะต้อง สตาร์ท ในเรื่องของการเข้าสู่เส้นทางของราชการเนี่ยตั้งแต่ครูผู้ช่วยดังนั้นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญในสาขาอาชีพต่างๆก็มักจะไม่ค่อยเข้ามาครับเป็นเรื่องที่เรา มีความประสงค์อย่างยิ่งที่จะอยากได้ผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพเข้ามาสอนเรานะครับ เมื่อเส้นทางในการได้มาของครูใน2เส้นทาง แค่นี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเลือกได้ดังนั้นบทบาทหน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องพัฒนาครูของเรานะครับเพื่อที่จะให้มีสมรรถนะ ทั้ง3ประการเนี่ยตรงกับความต้องการของสถานประกอบการแล้วก็ตรงกับเป้าหมายนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาดังนั้น สิ่งที่อยากจะ ทำความร่วมมือในอนาคตข้างหน้าก็คือทำความร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษา ในการผลิต ผู้ที่สำเร็จการศึกษาในสายวิชาชีพซึ่งจะมาเป็นครูของเราเนี่ยให้มีศักยภาพให้มีสมรรถนะนะครับตรงกับที่เรา มีความประสงค์นะครับที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากสถาบันอุดมศึกษาเข้ามาร่วมดำเนินการนะครับแล้วก็แนวทางที่2ที่เราจะต้องดำเนินการก็คือในเรื่องของการพัฒนาครูที่เป็นครูอยู่ในระบบของเราแล้วเนี่ยให้มีศักยภาพนะครับต้องเพิ่มในเรื่องของศักยภาพตรงนี้ให้เพิ่มมากขึ้น ถามว่าตอนนี้อาชีวะทำอะไรอยู่ครับอาชีวะมีแผนในเรื่องของการพัฒนาครูเนี่ยอยู่3กรอบด้วยกันนะครับกรอบเรื่องของการพัฒนาระยะสั้นๆก็คืออย่างเช่นเรื่องของการ up skill re skill การส่งครูของเราเนี่ยไปศึกษาดูงานไปฝึกงานในสถานประกอบการ ซึ่งใช้ระยะเวลาสั้นๆโดยเฉพาะในช่วงของการปิดภาคเรียนนะครับก็ส่งครูเข้าไปร่วมกับสถานประกอบการเข้าไปฝึกนะครับระยะกลางก็คือเรามีการขยายระยะเวลาในเรื่องของการพัฒนาครูให้ยาวยิ่งขึ้นนะครับให้ทุนการศึกษาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยอาชีวศึกษาของเราเปิดสอนในระดับชั้นปริญญาตรี ในสายปฏิบัติการดังนั้นอาจารย์ประจำหลักสูตรก็จะต้องมีวุฒิการศึกษาอย่างน้อยปริญญาโทด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกรอบหนึ่งที่ เรากำหนดแนวทางที่จะพัฒนา ครูของเราในระยะกลางการเข้าไปฝึกงานในสถานประกอบการก็แทนที่จะเป็นในช่วงของการปิดภาคเรียนอย่างเดียวเราก็ขยายอาจจะให้ครูไปอยู่ทั้งภาคเรียนหรือทั้งปีเป็นต้นนะครับแล้วก็ หลักสูตร ระยะยาวที่เราดำเนินการก็คือการให้ทุนการศึกษาของครูของเราเนี่ยให้ไปศึกษาต่อนะครับทั้งระดับปริญญาโทปริญญาเอกในสาขาที่มีความจำเป็นขาดแคลนนะครับแล้วก็ให้ฝังตัวอยู่ใน สถานประกอบการนะครับเพื่อที่จะ เก็บเกี่ยวเอา สมรรถนะนะครับและก็ประสบการณ์เหล่านั้นมาสอนให้กับผู้เรียนของเราอันนี้เป็นเรื่องที่กำลังดำเนินการอยู่โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยเราได้จัดตั้งศูนย์ CVM นะครับศูนย์ CVM นะครับจะเป็นเครือข่ายในเรื่องของการพัฒนาอาชีวศึกษาในสาขาต่างๆซึ่งศูนย์ CVM เนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญบทบาทหนึ่งก็คือในเรื่องของการพัฒนาครู ซึ่งตรงนี้จะไปเชื่อมโยงกับอกลอ อสนะครับซึ่งเป็นกลุ่มของ สถานประกอบการที่เข้ามาร่วมมือในเรื่องของการ พัฒนาอาชีพต่างๆเหล่านี้ครับเข้ามาร่วมในเรื่องของการพัฒนาครูด้วยนะครับก็เป็นแนวทางที่จะกำหนดในเรื่องของการพัฒนา ที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กำหนดทิศทางเอาไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอันนั้นเป็นกรอบที่อาชีวะคิดแล้วก็ดำเนินการแต่วันนี้เนี่ยครับ คิดว่าคงจะได้รับทราบแนวทางที่เป็นประโยชน์กับอาชีวะเพิ่มมากขึ้นนะครับจากหลายส่วนด้วยกันนะครับเพราะเท่าที่ดูจากกรอบในเรื่องของ การสัมมนาในวันนี้นะครับมีทั้งกลุ่มของผู้บริหาร ครูในสถาบันอุดมศึกษามีผู้บริหารภาครัฐและก็ผู้บริหารสถานศึกษาเอกชนซึ่งในส่วนของ แนวทางที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ดำเนินการควบคู่กันไปทั้งครูในสถานศึกษาของอาชีวะภาครัฐและก็อาชีวะเอกชนนะครับเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของอาชีวศึกษาของเราเนี่ยให้ ทัดเทียมนะครับแล้วก็ก้าวหน้าและก็ผลิตกำลังคนเนี่ยให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคตสืบไปนะครับก็ท้ายสุดนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เกี่ยวข้องที่ได้มาร่วมดำเนินการ ในเรื่องของการ ระดมความคิดเห็นนะครับเพื่อที่จะพัฒนาครู ที่จะก้าวเข้าไปสู่ ประเทศไทยยุค ดิจิทัล 4.0 นะครับอาชีวศึกษาพร้อมน้อมรับแนวคิดต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะเอามาพัฒนาและก็ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศในโอกาสถัดไปครับต้องกราบขอบคุณทุกท่านอย่างสูงครับสวัสดีครับ